อุ๊ยเฮียจะรับคนขี้คุกทำงานจริงๆเหรอเนี่ย
พอดีหนูลืมกระเป๋าตังค์ไว้ตรงเนี้ยค่ะ มีใครเก็บไว้ให้หนูไหมคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เองเสิร์ฟโต๊ะนี้ป่ะ
ใช่ครับ มีอะไรเหรอครับ
เห็นไหมนึกแล้วไม่มีผิด หมาน่ะยังไงมันก็อดกินขี้ไม่ได้หรอกโจรยังไงมันก็เป็นโจร
อ้าว ทำไมเปิดกระจกรถทิ้งไว้ล่ะ
มีอะไรเปล่าครับ
คือว่าผมเห็นกระจกรถมันไม่ได้ปิดหรอกครับ แล้วข้างในอ่ะ มันมีของอยู่ด้วยครับ ผมก็เลยเฝ้าให้ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเป็นคนดีจริงๆ แล้วนี่คุณจะไปไหนนะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ คือว่าผมว่าจะไปหางานทำก่อนนะครับ
โอ้โหพอดีเลยครับที่ร้านผมเขารับสมัครคนงานไปตามกับผมไป ไป
ครับ
เดี๋ยวรอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ไปตามเฮียก่อน
ครับผม
รอ
ไปพาใครมาเนี่ย
พาน้องก็มาสมัครงาน
ไปพามาจากไหนเนี่ย ดูหน้าตาสารรูปฉันน่ะไม่น่าไว้ใจเลย
แหวว แกเคยไว้ใจใครบ้างไหมเนี่ย
โอ้ย
น้องนี่เฮีย
สวัสดีครับเฮีย
เออพี่เหนาะเขาเล่าให้ฟังแล้วแล้วเรามาจากไหนล่ะ
ผมเพิ่งออกมาจากคุกครับ
แล้วติดคุกคดีอะไร
ลักทรัพย์ครับ
อุ้ย เฮีย
เฮียจะรับคนที่เคยติดคุกกันมาทำงานจริงๆเหรอคดีลักทรัพย์ด้วยอ่ะ ก็มาขโมยของในร้านเฮียหรอกขโมยของของลูกค้าด้วยอ่ะ อุ้ยเฮียจะรับคนขี้คุกทำงานจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้แหวว เฮียก็มีเหตุผลเขานะ
อ๋อไม่เป็นไรไปเนาะไปพักหลังร้านเฮียก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮียให้เงินไปซื้อเสื้อผ้าให้เบิกก่อน
ขอบคุณครับเฮีย
ขี้คุก เฮีย จะรับคนขี้คุกมาทำงานจริงๆเหรอ นี่เกิดคนเขารู้เข้าอ่ะว่าเฮียรับคนขี้คุกมาทำงานเนี่ย ใครจะกล้าเข้ามากินในร้านเฮีย
แหววแหววไม่นะแมวไปเฮียไป
ไอ้ดอก พาคนดีๆเข้ามาใช่ไหม
อ่า เออ โอ้
ร้านเนี้ยแหละพ่อที่บอกว่าอร่อยอ่ะ
บรรยากาศก็ดีนะลูกนะ เออ อากาศใช้ได้เลย
สวัสดีครับ
เอาหวัด
สวัสดี
ค่ะ
ดีหวัดดีหวัดดีลูก
ครับ รับเมนูครับผม ปากกาครับ
พ่อเอาอะไรอ่ะ
เออตามใจเอาลูกลูกจะเอาอะไรลูกก็เอาเลย
ขอโทษนะครับผม
อ่า
รับน้ำครับ เดี๋ยวแวว
ตกใจมาเลยวิไอ้เนาะ
วันๆมาแอบดูชาวบ้านเขาเนี่ย ทำงานทำการบ้างไหมเนี่ยฮะ
ฉันก็ต้องคอยจับตาดูมันสิ เผื่อมันน่ะขโมยของอะไรของเฮียเนี่ยฉันจะได้รีบไปบอกเฮียให้เฮียไล่มันออก
ไล่มันออก เราว่าเฮียจะไล่แกออกมากกว่ายายแหวว เฮ้ย
ปากดีนะไอ้เนาะ ระวังตัวไว้เถอะมึง
โอ้ น้ำจิ้มอะไรเยอะแยะลูก
พ่อชอบอะไรพ่อก็จิ้มมาเลย
เหรออ๋อ อืม อร่อยนะเนี่ย อืม
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
อืม
อิ่มแล้วพ่อ
เออเลยลูก เห็นไหมลูกพอจัดการเองลูกไหม อร่อยจริงๆโอ้โหถูกด้วยลูกเนี่ย เออทั้งอร่อยทั้งถูกเลยเนี่ย อ่ะ
ครับ
ไปค่ะ
ต้องมากินใหม่แล้วลูกไป เดี๋ยววันหลังต้องมาอีก
อ้าวพ่อ หนูลืมกระเป๋าตังค์
เอาเหรอ
ค่ะ
ไปลูกไป
พี่คะ พอดีหนูลืมกระเป๋าตังค์ไว้ตรงเนี้ยค่ะ มีใครเก็บไว้ให้หนูไหมคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมถามให้นะครับ หนุ่ม เมื่อกี้เองเสิร์ฟโต๊ะนี้ป่ะ
ใช่ครับ มีอะไรเหรอครับ
ลูกค้าเขาลืมกระเป๋าไว้เองเห็นไหม
ไม่มีนี่ครับ
ไม่มีได้ยังไงก็แกดูแลลูกค้าตอนนี้แกจะไม่เห็นกระเป๋าลูกค้าได้ยังไงให้นม เห็นไหมนึกแล้วไม่มีผิดบอกว่าอย่ารับมันอย่ารับมันเฮียก็ยังรับมันไว้อีกเห็นไหมล่ะ
นี่แหวว ยังไม่รู้ว่าหนุ่มมันผิดหรือเปล่าไปโทษมันทำไม
หมาน่ะยังไงมันก็อดกินขี้ไม่ได้หรอกโจรยังไงมันก็เป็นโจร นิสัยมันจะแก้ไม่ได้หรอกไล่มันออกไปเลยไล่มันไป เฮียไล่มันออกไปนิสัยอย่างเงี้ยไล่มันออกไปเลย
ใช่ ไล่ออกไปเลย
ใช่
เฮียครับ ผมไม่ได้ไปจริงๆนะครับ เฮียอย่าไล่ผมออกนะครับ
เฮียไม่ได้ไล่แก ป้า นี่เงินเดือนแล้วป้าออกจากร้านผมไปซะไปหางานใหม่ทำซะ
อะไร อะไรเฮีย นี่หวังงงไปหมดแล้วนะเนี่ย อะไรอ่ะ
เก็บตังค์ด้วยค่ะ กินแล้วพ่อ
เออเลยลูก มาลูกพอจัดการเองลูกไป อร่อยจริงโอ้โหถูกด้วยลูกเนี่ย
อืม
เออทั้งอร่อยทั้งถูกเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ
ต้องมากินใหม่แล้วลูก
ป้าผมเห็นป้าหลายครั้งแล้วที่ขโมยของในร้าน ขโมยช้อนขโมยชามเล็กๆน้อยๆผมไม่ได้ว่าอะไร เห็นป้าอายุเยอะแล้วผมก็เลยรับเข้าทำงานแต่ครั้งนี้ ผมรับไม่ได้จริงๆที่เห็นป้าขโมยกระเป๋าตังค์ลูกค้าป้าออกจากร้านผมไปซะ
โอ้ย
ใช่แหวว เฮียก็เป็นคนดีเขาให้โอกาสคน ที่เขารับหนุ่มมาเนี่ยเพื่อให้หนุ่มมันเป็นคนดีเฮียเขาถึงรับมันมาทำ อดีตเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันมันทำให้คนดีขึ้นได้ ให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาส ดีกว่าให้โอกาสคนที่ฉวยโอกาสอย่างแก
ป้า ไปไหน กระเป๋าตังค์หนูอะ
โอ๊ย เห็นยุ่งวุ่นวายกันยังไม่เลยอีกเหรอนี่เอ้า
ตรงนี้
ยังไม่สลดอีก
เห็นยังจะนั่นอีก